สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ครัวคุณย้งวันนี้เราขอเสนอเมนูหมึกหมึกนั่นก็คือ ปลาหมึกกรอบผัดพริกแห้งจะมีวิธีทำอย่างไรติดตามได้เลยครับเพื่อนๆกิ้ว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  และมาที่ส่วนประกอบ นะอันดับแรกก็จะเป็นผักชีนะฮะผักชีโรยหน้านะฮะกระเทียมสับนะครับ แล้วก็พริกแห้ง น้ำปลาจ้า แล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำส้มสายชู และที่สำคัญเลยพระเอกของเราก็คือ ปลาหมึกแห้ง นะคะนะจ๊ะนะจ๊ะ และเกร็ดความรู้เรื่องการเลือกปลาหมึกเวลาเราไปซื้อปลาหมึกแห้งนะฮะ สังเกตดูว่า จะต้องเป็นสีออกแดงๆอย่างนี้นะฮะ จะเป็นปลาหมึกใหม่นะครับแต่ถ้าออกเป็นสีขาวๆนะฮะจับเป็นสีขาวๆคาบๆนะครับอันนั้นเป็นหมึกปลาหมึกเก่าครับ อ่าขั้นแรกเราจะทำการ หั่นปลาหมึกนะฮะ เราจะหั่นปลาหมึกเป็นสามส่วนนะครับ นี่นะ หั่นแบบนี้นะครับเป็นสามส่วนนะครับหนึ่งตัวจะหั่นเป็นสามส่วน นะครับ นี่นะหั่นเฉียงๆนะเพื่อความสวยงามนะจ๊ะนะจ๊ะ อ่าเราก็นำปลาหมึก ลงไปทอดก่อนนะครับ นะทอดให้พอกรอบนะครับอย่าให้กรอบมากนะครับไม่นั้นเดี๋ยวมันจะขมนะจ๊ะนะจ๊ะ อ่าเราก็เจียวกระเทียมนะฮะ ไม่ต้องให้เหลืองนะครับอ้าวแล้วก็เสร็จแล้วเราก็ใส่นี่เลยฮะใส่ลงไปเลยจ้า นะพริกแห้งใส่ลงไปเลยนะคั่วเลยฮะคนหน่อย อ่า แล้วก็ตามด้วย
ไม่หอมเลย
อ่าใส่ น้ำส้มสายชูลงไปเลยนะจ๊ะนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บใส่ลงไปเลยครับก้าบครับก้าบ ตามด้วย น้ำปลาจ้า แล้วก็ น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปเลยบี้บี้เลยนะบี้บี้เลยนะ น้ำตาลปี๊บจะได้ละลาย อ่าเราก็ทำการเคี่ยวส่วนผสมนะครับ ให้น้ำมันงวดพอน้ำมันงวดเนี่ยมันจะออกเหนียวเหนียวนะพอเริ่มเหนียวเหนียวแล้ว เราก็ใส่ หมึกกรอบลงไปได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ อ่าพอ เกิดเหนียวเหนียวขึ้นมาแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยฮะใส่ลงไปเลย ใส่ปลาหมึกนะปลาหมึก ลงไปเลยนะจ๊ะอ้าวคลุกเคล้าเลยแล้วก็รีบคลุกเคล้าเลยนะ รีบคลุกเคล้าเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะฮะคลุกเคล้า ก็เป็นอันเรียบร้อยนะจ๊ะนะจ๊ะเดี๋ยวเรายกใส่จานครับ กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้า ปลาหมึกกรอบผัดพริกแห้ง ยกขึ้นโต๊ะ นี่นะฮะโรยหน้าด้วยผักชีนี่ฮะผักชีโรยหน้านะฮะจับจ้าบเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆอันนี้อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จะได้ทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ไปละกิ๊บกิ๊บไปละกิ๊บกิ๊บเนื้อเนื้อเน้นเน้นหอมกรุ่นชา